เอียงดิ เอียง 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 อันเนี้ยแหละแม่
โอ้ยเหมือนมากโอ้ยนี่ชัดเลย ไอ้ต้องมีแม่หลายคนเลยอ่ะ
มองไปมองมาเริ่มเริ่มเหมือนตัวเองแล้วตอนนั้นเอ๊ะหรือแม่กูนะ
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
เย้
อะไรกันเนี่ย หาอยู่ดีเอาสุนัขเข้ามาในห้องถ่ายนะคะงงมาก
มันเรียกสุนัขว่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยคู่กันอีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
ใครเป็นคนจัด
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิเนาะ
พี่ว่าน่าจะเป็นพี่นุกวันนี้เป็นวันแม่นะคะทุกคนใช่วันแม่ปะเนี่ยวันที่ออน
ทำไมคะ แม่พี่เขาเหรอคะหรือยังไง เข้าด้วยกัน
พี่ใบมันตรงกับวันแม่ไหมคะ
อ๋อก่อนวันแม่หนึ่งวัน
อ๋อคือจะบอกว่าอะไรเกี่ยวกับคนในทีมเราอ่ะไม่ได้ทำมานานมากทุกคนมันแบบมันห่างหายไปนานอ่ะวันนี้
เพราะมันไม่มีคนดู
แต่วันนี้อยากเอากลับมาทำอีกรอบนึงเพราะว่าเราก็มีการเปลี่ยนสมาชิกทีมตู้ซ่อนหมีไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็เปลี่ยนผ่านไปแต่ละยุคแต่ละสมัย
ครับผม
พี่ๆน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วเออเอาทายหน้าแม่มาเล่นดีกว่าเชื่อว่าน่าจะได้แหละวันนี้อุ้ยมีน้องหมามาเล่นด้วยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวไปฟังกติกาเลยดีกว่า
เป็นแม่ละ
วันแม่ไง
เอาวันแม่พี่นุ๊กก็เป็นแม่ไปเลยเนาะกติกานะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพคุณแม่ให้นะคะแล้วทุกคนเห็นภาพปุ๊บต้องรีบแข่งกันกดกระดิ่งใครกดก่อนจะมีสิทธิ์ตอบก่อนตอบว่านี่คือแม่ของใครในทีมตู้ซ่อนหมีถ้าพี่ฮิมตอบมาแล้วเนี่ยพี่นุกไม่สามารถตอบชื่อซ้ำพี่ของที่พี่ฮิมตอบได้
โอเค
ถ้าเป็นรูปแม่ของเราเราต้องสับขาหลอกไม่ให้คู่แข่งของเราตอบถูกตอบเสร็จเราจะไม่เฉลยนะคะเราจะไปข้อต่อไปเลยไม่งั้นมันจะเป็นการตัดช้อยส์เล่นครบทุกข้อเราจะกลับมาเฉลยอีกทีหนึ่งว่านี่คือแม่ของใคร
โอเค
ได้เลย
ก็ลองดูเนาะ
ต้องดูว่าแต่ละคนมีความพยายามในการ
present แม่ตัวเองแค่ไหน
ใช่
มีโบนัสทายชื่อแม่ถูกไหมพี่
มี
จริงเหรอ
คือถ้าทายชื่อแม่ของคนไหนถูกสามารถไปขอรางวัลจากคนคนนั้นได้
มันอะไรบนนั้นไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
โอ้โหยากจริงด้วย
ยากเลยอ่ะ
ไม่ใช่แม่พี่ฮิมน้องใหม่นึกว่าน้องใหม่
รวมรวมเด็กฝึกงานด้วยป่ะ
ไม่รวมค่ะ
เป็นใครได้คะ
พี่แม็ก
ทำไมถึงเป็นแม่พี่แม็ก
ไม่รู้แต่ว่าชื่อพี่แม็กขึ้นมาครั้งแรกตอนเห็นหน้าคุณแม่
คือผู้หญิงคนนี้ขึ้นภาพผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาแล้วแว็บแรกคือหน้าพี่แม็กมาเลย
ใช่
มีใครบ้างนะ
คอปมี่เจฟไงเด็กใหม่อ่ะแล้วพอพูดถึงมี่อ่ะหน้าเหมือนมี่เลย
อ่าใช่
แม่มี่อันนี้แม่มี่ค่ะหน้าเหมือนมอสเหมือนกันนะเอาดี
ๆเออหน้าเหมือนมอสกันว่ะ
ทรงหน้าเดียวกันเลยอ่ะ
เออ
อู้
หน้าเหมือนไอ้มี่มากเหมือนไอ้มี่เลยแม่ของมี่
อ่ะวิเคราะห์จากอะไรนี่
คงหน้าเขาแบบคล้ายๆเยมี่อ่ะ
แต่แม่อาจจะต้องมีความแบบว่าวัยรุ่นนิดนึงเพราะว่าเป็นยุคที่มีการสักคิ้ว
อ๋อใช่แล้วมี่อายุยังน้อย แม่น่าจะแบบยังสาวอยู่
มี่
แม่ฉันเว้ยคนเนี้ย
แม่ใครนี่
คนนี้แม่ฉันเอง
อ่ะเดี๋ยวมามาข้างงั้นตอบเป็นแม่พี่คอปไป แกล้งๆเผื่อฟุก
เอ้ย ได้คะแนนนะเนี่ย
พี่คอปมันดูตอบพี่แม็กไวมากเผื่อเผื่อ
อ๋อ
โอ้ด่ากันเอง
อาจจะหลบ
เมื่อกี้ตอบใครนะ
แม่มี่ค่ะ
มอสเหมือนอยู่นะโครงเนี่ยเออเนี่ยพอพอนั่งก็มันแบบ
เนาะ
มีความแบบ
โครงหน้า
เออใช่เลย
จมูกด้วยอ่ะจมูกด้วย
ใช่
เออ
เหมือนเลย
เดี๋ยวก่อนนะนี่มี่ไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
บอส
ซ้ำไม่ได้ใช่ปะซ้ำไม่ได้
บอสเนี่ยเพิ่งเคยเห็นหน้าแม่ตอนไม่เร็วๆนี้เพราะว่าเขาเพิ่งบวชแล้วเขาก็ลงรูปครอบครัว
นั่นไง
พี่ใบเนี่ยจำเก่งยิ่งกว่า
ไม่แต่นี่คือมันเป็นอาจจะเป็นวัยสาวของแม่เขา
ก็เป็นได้
ไม่น่าใช่แม่ขอบแม่มี่เป็นไปได้ เจฟเป็นไปได้
เออเอายังไงแม่
แม่เจฟค่ะ
แม่เจฟ
แม่ของเจฟตัด choice เอา
ตัด choice เพราะว่าน่าก็คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นไม่น่าปัจจุบันมั้งเพราะว่ามีความสาวแต่ว่าเรื่องจากเจฟกับมี่อ่ะมีอายุไม่เยอะอ่าแล้วก็แม่คอปก็จริงๆคอปก็อายุไม่เยอะแต่ว่าคิดว่าไม่น่าใช่แม่คอปดูสไตล์ไม่น่าใช่
อืม มี่ค่ะ
ดูไม่หรอไม่เหมือนหรอ
ไม่เหมือน
จริงเหรอ
เออ
หน้าเหมือนไอ้มี่มาก
หน้าเหมือนมี่เลย
หน้าเธอกลมกว่าเยอะเลย
ออกไปต่อยข้างนอกจมูกเหมือนแน่นอนเพราะพ่อไม่ให้มาเลยจมูก
เออ
ก็บอกว่าโครงหน้ามันได้
คือจริงๆมันเซนแรกอะแบบโครงหน้าเขาแบบทำไมมันยิ้มแล้วแบบเอาไอ้มี่มันลอยขึ้นมา
แต่โครงหน้าเหมือนมี่นะคือน่าจะแบบมีความแบบกลมๆนิดนึงอะหน้าแบบตาอิ่มๆสดใสสดใส
แล้วสรุปแม่ชื่ออะไร
ไม่บอกบอกอะไรบอก
โอ้โห
คนนี้คุ้นมากคนนี้คุ้นมาก โห
ทำไมไม่เหมือนใครเลยวะ
แม่อุ้ยแม่มอสค่ะ
เออทำไมพี่ใบ
คือมอสบอกว่าแม่ชอบเข้าสวนแม่ชอบปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็คือดูจากชุดมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่แบบว่าแบบไปเข้าสวนมาแล้วไปขายที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่ชอบ
อ่ะก็เป็น feel อันนี้อาจจะเป็น feel นั่งขาย
เออ feel จะนั่งขายเพราะมีกระเป๋าเตรียมเก็บเงินอยู่
แม่ถืออะโวคาโดไหม
พอแม่บอกพอมอสบอกว่าตอนเช้าเอาแล้วตีสามแม่ต้องเข็นรถไปตลาดแล้ว
เอออุ้ย story เต็ม
เล่าให้ฟัง
คนเนี้ย
คุ้นมาก
ใครอ่ะ
แม่มอสปะ
แม่น้อง
ใช่เราเคย video call กันไงที่มอสขายน้ำเงี้ยวแล้วมอสบอกว่าให้คุยกับแม่
อ่า
เออ
คล้ายแม่มอสอ่ะ
อ่ามีกดแล้วนะคะ
แม่พี่มอสค่ะ ไม่แต่เหมือนเคยเห็นแม่พี่มอสจากใน TikTok เวลาพี่มอสกลับบ้านแล้วก็ดูจากการแต่งตัวบ้านพี่มอสอยู่ลำปางไงมีความหนาว
อ่ามีคอส
ใช่ไหม
ลำปางไม่มีกำแพง
ที่ไหนก็มีค่ะ
บ้านพี่มอสอยู่ในเขา
แม็กกี้แบบ
อืมมีเหตุผลอะไรไหมคะ
เดา
เดาเลย
ใช่
คอปค่ะ เพราะว่านั่งสิ้นหวังเหมือนคอปไอ้คอปเวลาทำงานชอบนั่ง
เขาดูสิ้นหวังเหรอเขายิ้มอารมณ์เจาะอยู่
อารมณ์ซอไอ้คอปชอบยิ้มอารมณ์ซอเวลามานั่งตัดงานมันชอบอย่างเงี้ย
พี่ก็ไปจ้องเขาเนาะ
เหมือนทำทำนั่ง หน้าเดียวกับแม่
คนที่จะทำหน้าแบบนี้ได้มีคนเดียวค่ะคือแม็กกี้ค่ะ
อ่ะให้เขาว่าพี่บีเพราะพี่บีขอนแก่นขอนแก่นก็หนาว
ขอนแก่นร้อนค่ะ
หนาวค่ะหน้าหนาวมันหนาวอยู่ค่ะ
หน้าเหมือนบีหรือยังไงอะไรยังไงดูจากอะไร
เขาลอกเสื้อกันหนาวมี
อืม มอสค่ะ แม่ทำทรงผมเดียวทั้งชีวิตคือคือทรงนี้ไม่เคยเปลี่ยนแต่ต้องบอกว่าพี่ใบวิเคราะห์มาตรงเป๊ะหมดเลยใช่นั่งขายผักอยู่ที่ตลาด ข้างล่างเนี่ยเป็นตะกร้ากระหล่ำดอกนะคะแล้วก็แบบน้องไปแอบไปถ่ายชี้เอากล้องฟิล์มไปถ่าย
แล้วชีก็ยิ้มอารมณ์จอเพราะว่ามีลูกค้าเข้าร้าน
อารมณ์จอแม่พี่ชื่อเคลวินนะคะ
เคลวิน
เคลวิน
คุณแม่เป็น
จริงๆแม่ชื่อวินเฉยๆแต่ว่าตัวเองอยากแบบ เวลาไปโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะ
หัวเราะบุรีมาก
เพื่อนชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันพี่อายมากเวลาเพื่อนมารู้ว่าแม่พี่ชื่อวินนะตอนนั้นพี่เรียนวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิอยู่พี่ก็เลยบอกว่าแม่กูชื่อเคลวินมาจากองศาเคลวิน แล้วก็พี่นุกก็บังเอิญมาได้วิดีโอคอลกับแม่ด้วย
เพราะว่าวันนั้นอ่ะแม่จะแบบน้ำเงี้ยวเป็นยังไงบ้างมอสอะไรอย่างเงี้ย
ฟูมีเฟส
พี่ใบ
เลยเหรอ
รูปมันเก่า
คือเขาจะแบบ
เพราะว่ามันจะมีอะไรเวลามีรูปพี่ใบตอนเด็กๆอะรูปมันเป็นโทนนี้เลยเว้ยเขาอาจจะ crop มาจากรูปเดียวกัน
อุ้ยแม่พี่ใบ สมัยแบบลงหนังสือพิมพ์
ไหนคือวัง
พี่ใบมาเมื่อก่อนพี่ใบบอกพี่ใบเป็นคนผมหยิกนี่ไงใช่แล้วผมทรงเดียวกันตอนนั้นแม่ยังไม่ได้มีเครื่องหนีบผม
แม็กกี้ออกเยอะเหมือนกันเนาะออกเยอะมันน่าสงสัยแล้วนะว่าแม่มึงหรือเปล่า มันเยอะผิดปกติมันเยอะผิดปกติ
โอ้โห
แม่พี่ใบ
มีความนะอันนี้ดูดูกรุงเทพใช่ไหมรูปแบบถ่ายมาสมัย
อยุธยา
เฮ้ยแต่รูป
โอ้โหลุงนี้พี่ได้ส่งรูปแม่พี่ตอนสาวๆมาดีกว่า
งั้นเป็นแม่ ไอ้คอปแม่
ไอ้แม่เต๋อเอ้ยหน้าก็คล้ายๆเต๋อดูดิ
อ่าพี่นุกบอกว่าน่าจะเป็นแม่คอปยิ้มเหมือนคอปเนาะ
ถ้าตอบให้ใบไม่ได้แล้วแล้วก็
คิดเหมือนกันใช่ไหม
ไปแม่พี่เติร์กเลยอาจจะ ใกล้ๆกัน
ชอบ reaction หลังกล้องทุกคนมากเลยคลิปนี้
เฮ้ยแต่ถ้าเทียบอะเทียบ
เทียบหน้า
นะ
ก็ได้อยู่เออได้อยู่ตาเหมือนกันแต่ก็เหมือนพี่ใบอยู่
พี่ใบกับพี่เติร์กก็หน้าคล้ายๆกันไง
พี่ใบ
อ่ะใช่
อ๋อเออจริง
ตอนนี้ดูจากทรงจมูกคือมีความเป็นแม่บีได้เหมือนกัน
เออ
แต่เป็นแม่บีตอนสาวเพราะคงไม่เอาแม่บีปัจจุบันมาเพราะเราจะเห็นในโซเชียลบีบ่อยมากๆแม็กกี้น่าสงสัยเพราะแม็กกี้น่าสงสัยจากพฤติกรรม
ดิดดิ้น
เกินเกินเบอร์มันเหมือนเหมือนแม่ฉันตรงไหน อยู่แม่แม่บอสก็เป็นไปได้ ยิ้มดิยิ้มดิ คิดว่าเป็นแม่บอสค่ะ
อ่า เจ็บค่ะ
เอาจริงปะช่วงปากอะ
ช่วง
ใช่เลยอะ
ยิ้มเหมือนเลย
ยิ้มเออยิ้มเหมือนยิ้มเหมือน
เราคิดไม่ถึง
อ๋อใช่อ่ะเหมือนเหมือน
ยิ้มเหมือนไหม
เหมือนเหมือนเนาะตาก็เหมือน จมูกก็เหมือน
ฟันอะฟัน
ฟันเหมือนเลยฟันใหญ่
เฮ้ยไอ้นี่เก่ากว่าเมื่อกี้อีกว่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่
แม่ใครเป็นพยาบาล
อุ้ยพี่ใบแม่มีหลายคนจัง
แม่จะมีหลายคนไม่ได้นะ
เอ้ยแต่เหมือนพี่ใบนะเว้ยเอาจริงๆอะ
ไม่ทำไมฉันมองเป็นพี่แม็กวะ
ใช่เออเออใช่ใช่ใช่พี่แม็กก็เหมือน
แกล้งๆพี่แม็กค่ะหน้าโค้งหน้ามองแวบแรก
อืม
ใช่มันพี่แม็กมากเลย
เหมือนเหมือน
อุ้ย แม่พี่ใบมีหลายคนมากเลยอ่ะอุ้ยแต่มันก็เหมือนไอ้เติร์กอ่ะแม่เติร์กไม่รู้ว่ามัน
อุ้ยอาการ
อุ้ยแบบไม่ใช่คือเข้าใจมาตอนนี้นั่งมองมาภาพคุณแม่แล้วไปมองกันตรงอ้าวทำไมคล้ายกันวะ
เราใช้วิธีการเทียบจากหลังกล้อง
อ๋อ แล้วมันคล้ายกันอะไอ้เติร์ก
อันเนี้ยถึงจะเป็นแม่พี่ใบค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะรูปนี้นะคะแม่พี่ใบเป็นพยาบาล
อ๋อจริงเหรอ
ในวัง
โอ้ยก็ไม่
ไม่รู้ไม่แน่นะบางรูปเราอาจจะเอาเป็นรูปที่คุณแม่เขาแต่งคอสเพลย์ก็ได้
คิดว่าเป็นมี่
อืม
คือมี่อาจจะหน้าไม่เหมือนแม่แต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าอ่ะมี่มี่เขาอยู่ที่ไหนพิษณุโลกไหม
ค่ะ
ซึ่ง
โอ้โห story เต็ม
ต้องบอกก่อนว่าแบบเขาเรียกค่านิยมของคนต่างจังหวัดเขาชอบให้เป็นข้าราชการอะไรแบบเนี้ย
อุ้ย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแม่มี่
มึงเขาดูมีความรู้อันนี้คือตอบไปเรื่อย
บอสไป แม่มี่เนี่ยแม่มี่ ยังไม่ได้ตอบ
อืมแค่นั้นเลยไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย
แค่นั้นเลย
เขาว่าพี่เติร์กเพราะว่าแบบ shape หน้าเหมือนกันเห็นป่ะแบบคางไอ้ตรงเนี้ย
โครงตัว
โครงโครงอ่ะเหมือนเหมือนพี่เติร์กอยู่ปากก็คล้ายๆเพราะว่าพี่เติร์กใส่วิกก็ไม่น่าห่างจาก
แม่พี่ใบค่ะ หน้าเหมือนมากเหมือนพี่ใบ
ก็เหมือนก็เหมือนอยู่
พี่ยังคิดเลยว่าแบบทุกคนต้องตอบได้แน่นอนเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเรื่องรูปอื่นอ่ะพี่เป็นคนที่หน้าเหมือนแม่แบบมากมาก
ทุกรูปเลย
หน้าเหมือนแม่มากๆคือแบบเคยมีคนไปเจอแม่คือรู้จักพี่แต่ไม่เคยเจอแม่พี่อ่ะแล้วเดินไปทักแม่พี่ว่าใช่แม่ของพี่ใบตองใช่ไหมคะ แม่เรียนพยาบาลของพระมงกุฎ
ไม่ได้คอสเพลย์แต่อย่างใด
ไม่ได้คอสเพลย์คือแม่เป็นแบบพยาบาลทหารอ่าที่วิเคราะห์มาก็คือแม่เนี่ยเป็นคนสระบุรีแล้วคือพี่น้องทุกคนก็คือเป็นข้าราชการครูเป็นทหารเป็นพยาบาลหมดเลยอ่ะก็คือมันคือค่านิยมเมื่อก่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
สวยอ่ะอันนี้ดูมีความเป็นคนกรุงเทพไปเที่ยว
โอ้ยทำไมมันเก่าลงเรื่อยๆวะ
เดี๋ยวอันเนี้ยเหมือนกับอันนู้นอีก
อันเนี้ยแหละเอียงดิเอียงเอียงเอียงอันเนี้ยแหละแม่
โอ้ยเหมือนมากโอ้ยนี่ชัดเลย ต้องมีแม่หลายคนเลยอ่ะ
เราชอบไปหายายยายจะอยู่สมุทรสาครแล้วคือที่บ้านยายเขาจะมีสวนซึ่งเนี่ยเป็นภาพในสวนแล้วพอเอียงปุ๊บ เหมือนเลย
อุ้ยเหมือนใครเอออันนี้เหมือนพี่เติร์กจริง
ใส่วิกอันนี้
โคตรเหมือนเลย เหมือน อันนี้เหมือน
เนี่ยพอเอียงปุ๊บเป๊ะ
แม่บอสไป
บอส
ค่ะ
นี่ว่าไม่ใช่ แม่ที่จะอยู่แถวต้นกล้วย
แม่กูอีกสิ
น้องหนูคนหนึ่งชอบกล้วยมากบีเบล แม่ที่แบบอยากให้ลูกกินแต่กล้วยคือบีเบล
ชอบกินกล้วยจริง
จริง
ไม่เถียง
เลยคิดว่าเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
ก็เห็นใบตองมันจะตอบแม่ฉันอีก
แม่คอป
แม่คอป
ใช่เอาหัวพิงสวนทุเรียนอยู่
ข้างหลังเป็นต้นกล้วยค่ะพี่
แล้วทรงผมแบบเนี้ยสมัยยุคแบบอย่างนั้นดูฮิตอยู่นะ
ไม่ใช่จริงๆอ่ะเขาเพิ่งถ่ายนี่แหละแต่ปรับภาพเป็นวินเทจ
หรืออ๋อเขาแต่งแต่งย้อนยุค
ใช่แต่งเป็นวินเทจนี่เขาก็ทำกัน
แม่เขาอายุดูเท่าเราเลยนะ
ใช่หมูนี้เหมยตู
อ๋ออีกคนนึงก็เหมือนเว้ยพี่นุกพี่นุกเวอร์ชั่นแบบ
เออว่ะ
บีบทุกอย่างเข้ามา
น่าจะเหมือนพี่เติร์มากกว่า
ใช่เหมือนพี่เติร์มากกว่าแต่ก็เหมือนพี่พี่นุกเขาว่าพี่นุก
เคยเจอแม่เติร์กด้วยไง
อ้าว
อ้าวก็ฉันก็ต้องเคยเจออยู่แล้วปะวะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นรูปตอนสมัยก่อน
สาวสาว
พี่เต๋อค่ะ
ฉันจะตอบข้อนี้ผิดไม่ได้
พี่เต๋อค่ะ
โอ้ยแล้วพี่เต๋อแล้วข้ออะไรเนี่ย
โคตรเหมือนแค่แค่แว็บแรกนะทุกแว็บ
อ้าว
แต่แม่สวยมากเลยอ่ะ
โอ้สวยมากสวยมาก
อันนี้เหมือนใครวะ
หลีตาอยู่แล้ว
เออต้องหลีตามองอ่ะ
อุ้ยยาก แม่บอส
ไม่ใช่ค่ะ แม่บีเบลเลอร์ค่ะหน้ามีความคล้ายแม่บีมากคนนี้เป็นแม่บีตอนสาว
หน้าคล้ายบอสเหมือนกันนะ
น้องบี
จมูกกับตา
จมูกตา
เออเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติเต้นเซเว่นนะใช่เลย
อืม
จริง
อันเนี้ยกำลังเล็งว่าอาจจะเป็นหน้าแม่พี่บี
ใช่คิดเหมือนกัน
เพราะว่า แต่หน้าแม่พี่บีในปัจจุบันที่เห็นใน TikTok อ่ะก็คือจะมีความ โตกว่านี้
พี่บีโตที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยมีซากุระด้วย
ฟ้า โอ้ซากุระ ขอตอบเป็นแม่พี่บีค่ะ
ใครอ่ะโอ๊ย
อันเนี้ยคิดว่าเป็นแม่ของบีเบอร์เรอร์ทรงจมูกอะคล้ายแม่บีปัจจุบันแล้วหน้าเหมือนบีตอนเด็กๆเลยคิดว่าเป็นแม่ของบี
อืม
ตอบซ้ำดีกว่าพี่แม็ก
พี่แม็กออกหลายข้อมากนะคะ
เขาเรียกอะไรโหนกแก้มเหมือนเว้ย
ขออีกทีนะ
ใช่ปะเหมือนนะ อ๋อเหมือนกูอะ
คิดไปคิดมาเออว่ะ
เออแต่พวกเธอไม่เคยตอบกันเองไม่เคยตอบกันเองเนาะ
ใช่ เออว่ะแม่เธอปะวะ
ดูได้ดิ
ก็เหมือนอยู่นะ ก็เหมือนอยู่นะ
เออพอไปพอมาเริ่มเริ่มเหมือนตัวเองแล้วตอนนั้นเอ๊ะหรือแม่กูนะ
เออเขาตอบแม่มี่ดีกว่าเหมือนเหมือนเหมือนหน้าก็เชฟเดียวกัน
โครงเหมือนเลย
ใช่เลย
ดอกเฟื่องฟ้าเป็นของลำปาง
เออ
เลย
แล้วหน้าเขาเหมือนหล่อนมากมอสหน้าเหมือนเธอมากคิดว่าเป็นอีซีมอส
นั่นใหญ่เหมือนกันเนาะทุกรูปเลยหรือแม่มันอีกแล้ววะ
พี่บีค่ะ
เก่งจังวะ
มัน เอ็ม พี พี นะวันเนี้ย
คือบีจะลงคลิปแม่แต่ว่าจะเป็นตอนปัจจุบันก็คือจะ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 แบบอีกแบบหนึ่งละ
เป็นแม่อัปเกรดแล้ว
อัปเกรดแล้วแต่อันนี้จะเป็นตอนเขาสาวๆแต่ใดๆก็เหมือนมี่เหมือนกัน
ใช่เหมือน
ฉันก็งง
เฮ้ย
อันนี้ดารามากเลยนะ
อู้รับช่อดอกไม้
มีความ
ว้ายสวยมาก
เออสวยจริง
แซบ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 เลยแม่อย่างเงี้ย
พี่มอส ไม่ใช่ละ
เขาเคยไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อนว่าแม่นี่คนข้างหน้าหรือคนข้างหลัง
คนข้างหลัง
จริงปะเนี่ย
ล้อเล่นเลยคนข้างหลังข้างหลัง
เออแต่เหมือนพี่มอสอยู่ตาตาคล้ายๆกันจมูกก็คล้ายๆกันเขาเรียกอะไรพันธุกรรมอ่ะมันส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยเว้ยเคยเห็นแม่ซูเนโอะปะล่ะ
โอเคโอเคได้ได้
ความแซบเนี้ยลูกเขาได้มาเต็มเลย แม่พี่แม็กกี้ค่ะ
อ๋อเป็นช่างตัดผมมานะเอาผม
ดูดิ
ซอยๆด้วย
แบบแซบเลย
อ๋อเป็นแม่แม็กกี้เป็นช่างตัดผมเหรอ
เออเหมือนแม็กกี้ใช่ไหมเติร์กใช่ไหมไอ้
อุ้ยเหมือนแม่คอปเหมือนกันนะเนี่ยแม่พี่แม็กค่ะ
แต่งตัวจัดแบบนี้ มีความเป็นแม่แม็กกี้เหมือนกันนะ
หล่อทำไมอ่ะ
ดูแบบชอบแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือยังนึกไม่ออกว่าซีนเนี้ยจะเกิด
แม่หนูไม่แต่งตัวค่ะเออ
ขึ้นที่ไหน แม่เธอไม่แต่งตัวอะไรคะแม่เคยโชว์รูปให้ดูค่ะแม่ชูสองนิ้วแบบนี้ถ่ายรูปกับฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ที่ภูเก็ตจำได้
แม่หนูไปเที่ยว
เอางี้แล้วกันเราเดาจากการแต่งหน้าจากทรงผมจากการแต่งตัว
เออ
คนที่จะแบบว่าได้มากขนาดนี้มีคนเดียวในทีมคือแม็กกี้ค่ะ
แม่เรามันไม่ใช่ของหนูนะ
ตอบซ้ำได้
มีพี่นุกยังไม่ได้ตอบพี่เมย์มีใคร
พี่บอส เหมือน
พี่บอสไปได้ยังไง
บางทีลูกก็ไม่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 จำเป็นต้องเหมือนแม่อาจจะเหมือนพ่อก็ได้ถูกต้อง
พี่บอสแกล้งๆพี่บอสแม่เป็นดารา
อืม
เลย
เออ
เขาเลยชอบเต้นเซเว่นเหรอ
เออ
เออก็มีเหตุผล
เขาได้นี่ไงเชื้อสาย
เชื้อสาย
ได้จากแม่
ใช่
อืม
เราลืมเจฟไปหรือเปล่า
อืม
เออว่ะ
เจฟโพดเจฟก็เป็นคนแต่งตัวเก่ง
เออ
อืม
แล้วหน้าตาก็ค่อนข้างจะดีแต่สู้ผม
จริงจริง
อืม
ไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความแบบชิคๆเหมือนแม่
อ่า
อ่าเพราะว่ามันชอบแต่งตัวเป็นนิ
ได้ความชิคมา
เออเออ
ญี่ปุ่น
เออ
ไปที่คิม
อืม
อาจจะเป็นช่วงแม่วัยสาวๆ
อืม
เพราะเราก็ไม่เคยเห็นแม่เขา
เออก็จริงนี่ยังไม่เคยเห็น
มีความเป็นเซลงเซเลบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็ดูมีแบบ
เขามาที่ออฟฟิศเธอไม่เคยเห็นเหรอ
ใช่ เคยหรือหนูเคยหวัดดีไปแล้ววะ
เคยมานั่งรอฮิมถ่ายงานอยู่ทั้งวัน
ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของพี่แม็กกี้ค่ะ
ว้า เขาบอกเป็นช่างตัดผมใช่ปะ
ใช่
ไปประกวดแข่งตัดแต่งทรงผมแล้วชนะเลิศ
เหมือนตัวเลย
โอ้แต่หน้าเขาดูเป็นดาราสักคนหนึ่งอะ
อืมหน้าเขาดารามาก
พี่ไหวเลิศเกิน
มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงล่ะ
จริงเหรอชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
คือฉันแค่เอาจริงนะเห็นปุ๊บมันเป็นแม่คนอื่นไปไม่ได้เลยแต่แค่คิดไม่ออกว่าซีนเนี้ยแม่เธอไปทำอะไร
เออ
ไหนแล้วสิแล้วสิแล้วสิ
แม่ไปประกวดนางงาม แม่หนูอะ เรียนช่างเสริมสวย
อ๋อ
เออ
แล้วก็วันนั้นคือแม่เรียนจบเขาก็ไปรับของเขากับกวน
อ่า อ๋อไม่แปลกแล้วถ้าว่าช่างเสริมสวยสมัยก่อนกันที่แบบจะซอยผมขนาดนี้แต่งหน้าแต่งตัวขนาดนี้เป็นไปได้
ทรงผมตามเทรนด์
แม่หมูเขาตัดทรงสามีตีตา
ใช่ทรงสมัยนี่
แอนทองผสม
อันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หืมทำไมมันเป็น
ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หรือว่าคนในทีมเรามีเชื้อญี่ปุ่นแต่ไม่ได้บอก
จริง
ไป
อันเนี้ยรับปริญญา
อืม
อืมแสดงว่า
มสวใช่ปะพี่นุกเหรอ
ใช่ไหมเรียนมสว
เรียนตามแม่เลยเหรอ
แม่เรียนเสร็จอยากบังคับลูกเรียนต่อ
เรียนต่อตามรอย
เหมือนมสวจริงด้วย
โอ้
หน้าอีนุกมาก
โอ้แต่เหมือนจริง
แม่เรียนมสว
อยากตอบแม่นุกมากเลยอะแต่ว่าอืมตอบไปก่อน
ไป นุกค่ะสมัยแม่เรียนมสวแล้วลูกสาวก็เลยเรียนตาม
คนนี้นะคะขอตอบว่าเป็นแม่เติร์กค่ะ
เฮ้ยแย่งอ่ะ
โครงหน้ารอยยิ้มดวงตามันเป๊ะ
ใช่กำลังจะบอกเลยว่า ใช่กำลังจะบอกเลยว่าเหมือนมากเลยเนี่ยเมื่อกี้ดู
เนี่ยดูดิ
ชื่อเหมือนเต๋อเลย
เป๊ะเลย
เนี่ยกำลังจะบอกโห แย่งอ่ะ
แกล้งๆอีกแล้ว
ว่า
แม่พี่ใบเพราะยังไม่ได้ตอบพี่ใบ
อืม
มันตอบซ้ำได้นะ
ก็อยากจะตอบ
โอเค
ด้วยโครงหน้า ด้วยความเฉี่ยวของตา
อืม
พี่ใบมาก
พี่ใบเลย
เลย
นี่เอาเป็นคนที่เราไม่เคยเห็นดีกว่า
อืมอืม
เออ
แม่คอป
อื
อุ้ย
ม
อืมอืมอืมคือคอปอาจจะหน้าไม่ได้เหมือนแม่
เออ
ปาเจฟป่ะ
เออ
แม่เจฟคงน่าใช่เหรอคะ
อ่าใช่
ใช่ทุกรูปเลยนะแม่
อืม
ก็ทุกเพิ่งมาสอง
เจฟเนี่ย อ๋อ
แต่ก็มีความพี่บอสอยู่นะตาเหมือนพี่บอสพี่บอสไป
มันคือพี่บอสใส่วิก
อ่ะเป็นชีบอสเนาะ
เออ ใช่ตาเหมือนพี่บอสเลยอันเนี้ย
แม่ของเซเว่นค่ะ เหมือนนะเหมือนตาโคตรเหมือนเลย
จังบอส
เวลาไอ้บอสยิ้มตาเป็นอย่างเงี้ย
One day two day Monday day day
Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday
เพราะถ้าถ้านึกหน้าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยคือไอ้บอสเลย
ไปใส่ฟิลเตอร์ไอ้
ใส่ฟิลเตอร์ให้แม่
ใส่ฟิลเตอร์ TikTok อ่ะ
เออ
ที่แม่เต้นนะ Monday
ใส่ฟิลเตอร์ TikTok
แม่เขาเก๋อยู่นะ
ใช่
ดูมีความแบบเออวงแบบนักแบบรักร้องสมัยก่อนอะ
ได้คะแนนแล้วได้คะแนน
ตาล้วนๆเลยนะ
จริง รูปนี้ใหม่จัดจัด
จมูกคุ้นจัง ดูแลตัวเองนะ
อ่าสะอาดสะอ้าน
สวยอ่ะ
เข้าวัดด้วยนะเนี่ย
เข้าวัด
เข้าวัดทำบุญแต่ว่าลูกน่าจะบาปเยอะ
ไอ้คอปไงดื่มอย่างเดียวแม่เลยต้องทำบุญให้เยอะ
ๆแต่บอสจำได้ว่าล่าสุดที่แม่ไปงานงานบวช
ไม่ใช่หน้านี้
เซเว่นไม่ใช่หน้านี้
ไม่ใช่หน้านี้ใครเข้าวัดวะ
ไอ้บอส
บ้าปะหนูไม่รู้ บอสค่ะแม่ใส่ชุดขาวตอนไปงานบวชนาง
แต่แม่หน้าเด็กเกินไปปะเนี่ยหน้าเด็กมากเลยนะ
คิดว่านี่น่าจะเป็นรูปล่าสุดล่าสุดเลยเนาะ
ที่เพิ่งไปงานบวชมา
ไปงานบวชบอสชุดขาวบอสแบบไม่มีภาพก็เลยถ่ายให้เลย
หน้าตาใจดีหน้าตาวัยรุ่นมาก
ยิ้มเหมือนพี่แม็กอยู่นะเฮ้ยเราลืมเจฟ
เออ
เราลืมเจฟแต่เจฟใส่แว่นเจฟไปก่อน เจฟครับ
เจฟเนาะเพราะว่าไอ้เจฟน่าจะแบบว่าเหมือนประมาณว่าแบบสายตาสั้น
สายตาสั้นเนี่ยแล้วมันถ่ายทอดมา
แม่เจฟค่ะ
เจฟนะคะ
แต่แม่เจฟวันนั้นที่เราได้แบบว่า phone phone in คุยโทรโทรหาแม่เจฟอะเขาดูผงผางกว่าในรูปนะถ้ารูปเนี้ยเป็นแม่เจฟ
แบบเห็นว่าพี่นุ๊กเราจะอาจจะเปรียบเทียบเสียงในวันนั้นกับหน้าในวันนี้
ที่บอกไอ้เจฟว่ากระเซอเท้าสิ
ลงมาอีกหน่อยหนึ่งอ่ะข้างล่างอุทัยอ่ะ
อะไร
เออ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 
แม่มี่ค่ะ
แม่
มี่อีกแล้ว
เพราะว่ามี่มี่เด็กไงเออแล้วเนี่ยคือคิดว่าแบบคือรูปมันค่อนข้างใหม่มันไม่ได้เป็นรูปโบราณโบราณทรงผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณภาพของรูปอ่ะมันไม่ได้เก่ามากดังนั้นก็เลยมาเทียบกับจากอายุของน้องๆว่าใครที่เด็กๆหน่อยก็เลยคิดว่ามี่มันเด็กสุดเนาะในทีมตอนนี้ก็เลยคิดว่าเป็นแม่มี่
มี่
มี่
ใช่ ก็ดูแบบ
คอปค่ะ
รักตัวเองมี่มันดูแบบสะอาดสะอาดเออเป็นผู้หญิงดูสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยแม่เขาน่าจะเข้าวัดทำบุญบ่อย
ๆขอตอบแม่พี่คอป
เฮ้ย
ทำไมถึงคิดว่าแม่คอป
ไม่รู้อะดูทรงแบบช่วงเนี้ยช่วงตาช่วงอะไรอย่างเงี้ยขาย
แม่ของคอปนะคะ
ยิ้มเหมือนเลย
เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ ใจดีอ่ะ
คือสามารถเรียกพี่ได้
ยิ้มเหมือนในรูป
ใช่
แค่นั้นเนาะ
โคตรใช่เป๊ะ
ยิ้มเหมือนมาก
เหมือนช่วงตาเหมือนจริงๆนะ
แม่ของคอปนะคะ
อุ้ยมีหน้าล่ะ
ก็เลยต้องเข้าวัดบ่อย
เข้าวัดบ่อย
แม่คะลูกแม่ดื่มฉ่ำมากพาไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ
แต่จะบอกว่าจริงมีอีกรูปหนึ่งเขาถ่ายกับแม่เขานะเขายิ้มคู่กันเลยแล้วหน้าเหมือนกันมากนี่นี่นี่เหมือนไหม
เหมือนมากเลยแม่สวยดูสะอาดสะอ้านเนาะไม่เหมือนลูกเลย
จะเป็นที่หนึ่งตลอดเลยมั้งอะเก่งอะไรกันนักอะจะมันอะไรบนนั้นไม่มีใครดีทั้งแม่ค่ะ
วันแม่ปีนี้นะคะเรามาทายหน้าแม่ของชาวทีมตู้ซ่อนหมีกันอ่ะเป็นยังไงบ้างแม่แต่ละคนใครยังไงบ้าง
คนที่เหมือนเหมือนเหมือน
แบบ เหมือนกันแบบเหมือนเอาคนนี้มาใส่วิกกับถอดวิก สุดๆ
มีใครบ้างที่แบบเหมือนเป๊ะๆเลย
พี่เติร์
พี่เติร์กงี้พี่คอปงี้
บางคนคือถอดหน้ากันออกมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้มี่อย่างเงี้ย
ใช่แต่มี่ชัด
นี่จะบอกว่าข้ออื่นอ่ะแม่ไอ้บอสอ่ะเขาตอบพี่นุกกันหลายคนอยู่นะตอบเป็นแม่พี่นุก
อุ้ยสนุกนะคราวนี้มันยากอ่ะ
คือแบบเขาเป็นหัวหน้าเขาเก่งเขาวิเคราะห์คนนี้น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภูมิฐานอย่างนี้เป๊ะหมดเลย
แต่ว่าแต่หลายคนมันมีการถ่ายทอด
อ่ะจริง
ถ่ายทอดต่อให้ไม่ใช่การถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่มันมีถ่ายทอดอย่างแม่แม็กกี้มันส่งมาถึงลูกเลยนะที่ลูกมันชอบแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
หนูเบาขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนก็รักแม่ให้เหมือนทุกวันนะคะแล้วก็อยู่กับแม่ให้นานที่สุดนะอย่าลืมแบบไปกอดแม่ไปให้ดอกมะลิแม่อะไรอย่างเงี้ยพาแม่ไปเที่ยวเนาะ
หรือโทรหาแม่ก็ได้
หรือโทรหา
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันเฉพาะวันแม่ที่เราต้องแสดงออกถึงความรักกับแม่นะคะทำได้
ทุกวัน
ทุกวันเนาะคิดว่าแต่ละบ้านก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีสไตล์เป็นของตัวเองเราก็บอกรักในสไตล์ของเราได้
ค่ะโอเค
วันแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นของขวัญให้แม่และเป็นของขวัญให้เราด้วยนะครับผม
เลย
เลยเลย
แล้วก็มี TikTok นะคะไปตามดูกันได้ลงวันละสองคลิปมันจุกๆไปจ้ะ
ตอนแรกที่เห็นรู้สึกว่าโอ๊ยแม่แต่ละคนคือแบบว่าได้เรียนหนังสือแม่น้องเนี่ยจบป สี่ เขียนตรงหนังสือไม่สวยเลยจริงๆ
จริงเหรอไม่ไม่ต้องห่วงนะบอกเอ้ยมอสเพราะต่อให้เรียนจบปริญญาตรีก็เขียนหนังสือไม่สวยเหมือนกันลองดูนุก
อ๋อ หรือคุณหมอ ลายมือหมอแม่น้องลายมือหมอ
ทีมเราก็มีเหมือนกันเรียนจบปริญญาตรีลายมือไม่สวย
และคุณแม่คนนี้นะคะชื่อว่าแอน
มันตรงไปหมดทุกอย่าง
โทรถามพี่แม็กกี้ก่อน พี่แม็กแม่พี่ชื่อแอน
ดารา
อ้าวไม่ได้ชื่อแอนหรอชื่ออะไร ไม่ก็ก็คุณว่าแม่พี่ชื่อแอนอ่ะชื่อแม่แม่เปิ้ลเหรอ
เออแม่เปิ้ลใช่จำได้เคยเคยพี่แกเคยพูด
หรอ
อ่ะ
ใช่
ไม่ได้ชื่อแอนนะคะพี่จำผิดเนาะ